ไม่ค่อยมีใครลงวายเลยอ่ะ
Marked an open door.
อ๋อ
แต่ก็เกลืออยู่หลังนี้
Watch out!
ไม่เป็นไรเพื่อนสองตัว
เฮ้ยมีคนเข้าบูธมา
กูตายเพื่อน
มึงไปคนเดียวเลยอ่ะ
เจ็บแล้วพี่มา
ไหลมาโอ้เอ้ยเอ็มเซ
เฮ้ยไหนวะเอ้ยเอ้ยโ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 ยดูดู
ไม่ขอได้ก่อน
เฮ้ยที่นี้กูจำได้ ยูแคนดี้โอ้โหชัดเลยกูว่า
อยู่นอก
Watch out!
ไอ้นี่ละ
นี้เลยคนนี้ไอ้หน้าผามาน้อง
ย้ายมาเล่นแบบนี้ด้วย
เอ๊ะ อืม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 
กลัวใช่ละ
โอ้ยเชี่ย
3-3 เลยไหม 2-2เลยไหม
กูจำได้เลยคนที่ยิงมืออะไอมอน
ไม่แต่ทีนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ใช่ตีใกล้ที่กูอยู่ไกลๆที่มา
นี่ไงที่นี้ไงที่กูบอกอะ
Marked a location.
เอออยู่แถวขวานั่นแหละ ซ้ำเลยอ่ะซ้ำเลย ซ้ำกูได้อ่ะเออ2-2เลยไหม
เอสเอ็มใช่เหรอ
เออ ไม่เอาดิ2-2ไหมครับ ทันไหมครับ
เสียเวลาวะ นี่นะตี้เนี้ยใช่ปะ พีแคนดี้อ่ะใช่เลย
เออ
จำชื่อได้
เยี่ยมจัด
ตามตั้งแต่พีแคนดี้ยันแซนฮอกอ่ะ ใครเดินมาวะ
ไม่ดูก็ไม่เสียง
โอ้ยอึดเกิน ตายในโซนนะ ตี้ไหนวะ กี่ตัว
ตรงกูประมาณ2 ตัว 3 ตัวมีเลยมีน้อยไม่สอง
แล้วมึงหัวร้อนอะไรสองสองไว้เนี่ย
ก็ปีนี้ไงของนี้เฮเดนแซดอ่ะ
อ๋อ
ก็ถ้าเขาจะทนายขนาดนี้อ่ะ ก็เปิดห้องเลยก็เปิดห้องเลย จะได้เจอกันด้วยไม่ต้องเปิดดวงนี้เรื่อง
โอ้
อุ้ย
เรื่องนี้ในการทำให้ ตอนที่ผมไปกันเนี่ยไอ้ตรงเกาะมันตัก ผมจะพูดให้ฟังนะทุกคน เดี๋ยวไปแค่นี้ ผมจะบอก ไฟมันหมดยาก ถ้าบอกที่ไม่มีปืนมา อย่าหาว่าผมเบื่อหรือผมลงไปเล่นสนุกสนานใน PUBG Mobile นะผมเบื่อนะครับแต่ว่า ผมยังอยากให้ฟัง ถ้าเป็นการแข่งสนุก ก็โชคดีมากครับ จริงครับ พระเจ้าตากใครเก็บครับลูกพระเจ้าตากลูกพระเจ้าเก็บแล้วครับ ไปเรื่อยครับ ผมขอโทษที่มาช้านะครับผมไม่เล่นนะครับผมสู้ครับไม่ได้ไม่ใช่ ความฝันก็ส่งความฝันมาครับ แต่ชีวิตจริงก็คือชีวิตจริงครับมีครอบครัวครับ เราจะใช้ชีวิตมั่วซั่วไม่ได้ครับ คือเราเบื่อเราแบบมันเหนื่อยมันนี่ไม่ได้ครับ มันมีกับชีวิตอะครับชีวิตเนี่ย ถ้ามีแฟนก็อาจจะเลิกไปแล้วครับถ้ามีแค่คนเดียวอาจจะเลิก ทำไมพี่ไผ่ไม่เล่นเกมกับสาว ใช่ไหมครับใช่ครับ ก็พูดตรงนี้แล้วครับถูกต้องครับ เออแล้วทีนี้ตอนดีมากเลยตอนนี้เท้าสวยมองไม่ดีเฟซเป็นแผลเป็นดีใช่ไหม รองเท้าสีขาวแต่เอามาวางพื้น ใช้ที่นั่งฮะ รองเท้าเอาที่เท้าเอามาวางพื้นที่หน้า ใช่เราเป็นแบบนั้นครับ พรุ่งนี้เหมือนกันน่าจะเล่น เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเด็กครับขอบคุณครับ ตั้งแต่แข่งมาเป็นตัวที่เงินเดือนเยอะสุด นี่เราพยายามมาอัพโหลดก็คือการ
โอ้นี่ไงพอท้ายวงปุ๊บใส่กันละ
แล้วก็เบื้องหลังเป็นนี่คือเรื่องของ การมองมิติภาพรวม คือเขาไม่สามารถ ยังไม่สามารถ control ไฟของในทีมได้จริงๆ คือตอนนี้เราเล่น
โห
ทุกวันนี้ผมมาเป็นตัว ถามว่าทำไมผมเล่นผมเยอะ ไม่ดูแลเลย แล้วตรงนี้ก็3 เดือนแล้วผมไม่ได้เข้าไปดูเลย มันด้านล่างอะผมเนี่ย มันได้ไม่ได้เล่นหลังแต่ทีมก็ใส่ของ แค่ใส่ มองภาพมองไม่เล่นของเลยไม่ได้เล่นเลยไม่ได้มองไม่เห็น
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้
เหี้ย
มาจากไหนเนี่ยนอกวงตัวสุดท้าย
ไปเล่น
อืม
ผมชอบผมจะไป ผมไม่ค่อยได้เล่นกับทีมเยอะเท่าไหร่